สวัสดีครับ เพื่อนๆเคยได้ยินข่าวไหมครับว่ามีคนไปตัดไม้นะครับที่เป็นไม้ป่าเนี่ยในพื้นที่ที่เป็นที่ดินสปก.แล้วถูกดำเนินคดีติดคุกติดตารางนะครับ นะเรื่องราวเป็นยังไงนะครับตัดได้ตัดไม่ได้ นะครับแล้ว ต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูรายละเอียดครับ
ครับหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ กรณีที่เราปลูกนะครับหรือตัดไม้ นะครับที่อยู่ในที่ดินที่เป็นสปก.เนี่ยสามารถทำได้หรือไม่ นะครับกรณีตัดแล้วนำออกจากพื้นที่สปก.เพื่อไปใช้ประโยชน์นะครับนะหรือไปขายเนี่ยสามารถทำได้หรือไม่นะครับนะก่อนอื่นที่จะลงรายละเอียดนะครับผมอยากจะพาเพื่อนๆนะครับ ย้อนกลับไปดูนะครับที่มาที่ไปของสปก.ก่อนว่ามันมาจากไหนมายังไง นะครับ จะได้เข้าใจกันได้ถูกต้องนะครับยังไงก็เพื่อนๆก็ดูตามไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งเปิดผ่านนะครับนะจนถึงสไลด์สุดท้ายเพื่อนๆก็จะได้คำตอบว่านะกรณีที่มีการปลูกไม้ตัดไม้ในที่สปก.เนี่ยนะครับสรุปแล้ว ทำได้หรือไม่นะครับกรณีไหนทำได้กรณีไหนทำไม่ได้นะครับนะ และมีผลทางกฎหมายยังไงนะครับ นะ ครับหากเราย้อนกลับ นะไปดูใน อดีตนะครับ นะพื้นที่ส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกป่าไม้นะครับ นะยังอุดมสมบูรณ์อยู่ นะครับ พื้นที่บางส่วนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่รัฐเองเนี่ยนะครับก็ ให้ประชาชนเข้าไปใช้ประโยชน์นะครับ นะเสร็จแล้วก็มอบกรรมสิทธิ์ให้ นะครับบางส่วนก็ให้เป็นสิทธิ ครอบครองและก็รับรองการเข้าไปทำประโยชน์นะครับ นะ ในขณะเดียวกันเนี่ยประชากรภายในประเทศก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่ พื้นที่เนี่ยมีจำนวนเท่าเดิมนะครับมีจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อประชากรเพิ่มขึ้นนะครับพื้นที่ทำกินไม่พอนะประชาชนก็เริ่มนะครับเข้าไปบุกรุกป่านะไปทำลายไปแผ้วถางนะครับเสร็จแล้วก็ไปทำการเกษตรนะครับ ปลูกต้นไม้นะครับปลูกผักนะครับนะ เลี้ยงสัตว์นะครับนะบางพื้นที่ก็มีการ สร้างเป็นที่อยู่อาศัยอะไรพวกนี้นะครับ นะพื้นที่ป่าก็ถูกลุกไปเรื่อยๆ นะครับ
ครับทีนี้พอ ชาวบ้านเนี่ยนะรุกป่ามากขึ้นนะครับ หน่วยงานภาครัฐก็ได้มีการกำหนดเขตป่าสงวนขึ้นมานะครับ
ครับหลังจากที่ประกาศนะครับเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติแล้วนะครับข้อเท็จจริงที่พบก็คือในพื้นที่ป่าเนี่ยนะครับก็จะมีพวกชาวบ้านประชาชนที่เข้าไป บุกรุกเป็นจำนวนมากนะครับ นะ ทีนี้ ในช่วงนั้นก็ มีการดำเนินคดีไปเยอะพอสมควรนะครับ นะก็เป็นที่ปวดหัวของเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับ นะที่รับผิดชอบในแต่ละเขตพื้นที่ นะครับ นะทีนี้นะเพื่อเป็นการแก้ปัญหานะครับรัฐบาลก็เลยให้ทางกรมป่าไม้เนี่ยไปสำรวจซินะครับว่าพื้นที่ป่าตรงไหนที่เป็นพื้นที่ที่มันเสื่อมโทรมบ้างนะครับนะอาจจะเสื่อมโทรมที่เกิดขึ้นจากสภาพพื้นที่หรือเกิดจากการบุกรุกก็แล้วแต่นะครับที่มัน รกร้างว่างเปล่านะครับมันหมดสภาพความเป็นป่า นะแล้วก็ยากต่อการฟื้นฟูกลับให้เป็นป่าเหมือนเดิม นะครับ นะเมื่อสำรวจเสร็จนะครับนะก็ กรมป่าไม้เนี่ยก็เลยตัดสินใจนะครับนะที่จะเฉือนพื้นที่บางส่วนนะครับนะที่อยู่ในพื้นที่ป่าดังกล่าวนะครับ นะออกไปให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์นะครับอันนี้ก็คือเป็นการแก้ปัญหานะครับตามนโยบายของรัฐบาลในสมัยนั้นนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับกรมป่าไม้นะครับก็ได้ส่งมอบ นะ ที่ดินนะครับที่เราบอกว่าเป็นป่าเสื่อมโทรมหมดสภาพความเป็นป่ายากต่อการฟื้นฟูนะครับนะให้กับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรหรือที่เราเรียกว่าสปก.นะครับปัจจุบันขึ้นอยู่ กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับแต่การส่งมอบเนี่ยนะครับนะพื้นที่ให้กับสปก.เนี่ยนะไม่ได้มีเฉพาะที่ดินอย่างเดียวนะครับ นะ มีประชาชนผู้ที่เข้าไปบุกรุกในพื้นที่ดังกล่าวด้วยนะครับ นะนอกจากนั้นยังมีผืนป่าติดมาด้วย นะครับ แต่การมอบพื้นที่ให้กับสปก.เนี่ยนะครับไม่ได้ให้สิทธิ์ขาดสปก. นะครับเพียงแต่ให้สปก.เนี่ยนะครับเอาไปเข้าสู่กระบวนการปฏิรูป นะครับเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ยากไร้นะครับไม่มีที่ดิน นะครับหรือมีคุณสมบัตินะครับตามที่กำหนดเท่านั้น ครับต่อมานะครับได้มีการออกพระราชกฤษฎีกานะครับกำหนดเขตปฏิรูปที่ดินนะครับกำหนดให้ในแต่ละท้องที่อำเภอจังหวัดต่อไปนี้นะครับเป็นเขตปฏิรูปที่ดิน นะครับ นะเพื่อที่สปก.นะครับจะสามารถนำที่ดินดังกล่าวนะครับไปเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปที่ดินได้นะครับนะ การออกพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้นะครับนะยังไม่เป็นผลในการเพิกถอนการเป็นป่าทันทีทันใดนะครับ นะนั่นหมายความว่าผืนป่าที่ติดมากับที่ดินที่กรมป่าไม้ส่งมอบให้กับสปก.ยังเป็นป่านะครับตามกฎหมายป่าไม้นะครับของกรมป่าไม้อยู่ นะครับ ครับ หลังจากที่สปก.นำที่ดินดังกล่าวนะครับ ไปเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปที่ดิน นะเมื่อปฏิรูปที่ดินเสร็จนะครับ รัฐบาลโดยสปก.นะครับก็จะแจกจ่าย นะครับเอกสาร นะครับนะการอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์นะที่เราเรียกว่าสปก. 4-01 ให้กับ บุคคลที่มีคุณสมบัตินะครับ นะเป็นบุคคลที่มีความ ยากไร้นะครับนะไม่มีที่ดินทำกินนะครับพร้อมกับการกำหนดเงื่อนไขนะครับว่าให้เอาที่ดินดังกล่าวไปใช้สำหรับทำเกษตรกรรมเท่านั้น โดยกรรมสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าวยังเป็นของสปก.อยู่ นะครับ พูดง่ายๆก็คือให้ทำเกษตรอย่างเดียวนะครับนะกรรมสิทธิ์ยังเป็นของรัฐอยู่ จะซื้อขายนะครับจำหน่ายถ่ายโอนไม่ได้ นะครับ นะตกทอดได้ทางมรดกอย่างเดียวนะครับนะทายาทลูกหลานนะครับซื้อขายจำหน่ายถ่ายโอนไม่ได้เด็ดขาดนะครับ นะ เพื่อนๆบางท่านก็อาจจะมีคำถามนะครับว่าเอ๊ะทำไมปัจจุบันก็เห็นมีการซื้อขายกันทั่วไป นะครับ นะก็ถ่ายโอนจากคนนั้นไปคนนี้นะครับนะ ปัจจุบันเราก็จะเห็นสภาพลักษณะแบบนั้นนะครับ นะ การดำเนินการหรือการกระทำลักษณะดังกล่าวนะครับนะเขาถือว่าเป็นการ ใช้ที่ดินไปในทางที่ไม่สุจริตนะครับ ตามกฎหมายหน่วยงานภาครัฐนะครับเขาก็สามารถที่จะยึดคืนนะ เอาไปแจกให้กับ บุคคลอื่นได้นะครับ
ครับ พอทราบที่มาที่ไปของที่ดินที่เราเรียกว่าสปก.แล้วใช่ไหมครับ ในลำดับถัดไปผมจะพา
เพื่อนๆนะครับมาดู กฎหมายนะครับเกี่ยวกับการปลดล็อกไม้หวงห้ามนะครับที่ออกในมาตรา 7 ของพระราชบัญญัติป่าไม้ฉบับที่ 8 ปีพ.ศ. 2562 นะครับ ในมาตราที่ 7 นะครับของพระราชบัญญัติป่าไม้ฉบับที่ 8 2562 เนี่ย นะเขาบอกว่าไม้ทุกชนิดนะครับ ที่ขึ้นในที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองตามประมวลกฎหมายที่ดิน นะครับคำว่ากรรมสิทธิ์ก็คืออะไรครับคุณเป็นเจ้าของคุณมีโฉนดนะครับพวกนส.4 จ นะครับ นะกับสิทธิครอบครองนะครับก็คือคุณครอบครองในฐานะที่คุณเป็นเจ้าของเนี่ยนะโดยการทำประโยชน์การถือครองนะครับแล้วก็ ภาครัฐนี่ออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ให้คุณมีอะไรบ้างครับนส.3 นส.3 กนส.3 ขแล้วก็สค.1 นะครับนะ กรรมสิทธิ์ และก็สิทธิครอบครองไม้ที่ขึ้นในที่ดินดังกล่าว ไม่เป็นไม้หวงห้าม นะครับนั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่าคุณจะไปทำไม้นะครับนะ คุณจะไปตัดคุณจะไปเลื่อยคุณจะไปแปรรูปนะครับนะคุณจะไปขายนะหรือเอาออกจากป่าเนี่ยนะ สามารถทำได้เลยไม่ต้องขออนุญาต นะไม่ผิดกฎหมายนะครับ นะ แต่ว่ามีเงื่อนไขนะฮะถ้าเกิดคุณจะทำเพื่อการค้า นะฮะ นะเพื่อการส่งออกอะไรพวกนี้อันนี้ก็ต้องขอการรับรองไม้ นะครับ ทีนี้เรามาดูในบรรทัดถัดมานะครับ นอกจากในที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์ นะหรือสิทธิครอบครองแล้วเนี่ยเขาบอกว่านะ รวมถึงที่ดินนะครับที่ได้รับอนุญาตให้ทำประโยชน์นะครับตามประเภทหนังสือแสดงสิทธิที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดโดยความเห็นชอบของ คณะรัฐมนตรีนะครับ ให้ถือว่าไม่เป็นไม้หวงห้ามเช่นเดียวกัน นะครับ นะมีอะไรบ้างครับสปก.สทก.คทช.นะครับนะนค3อันนี้ก็คือนิคมสร้าง นะครับ เรากลับขึ้นมาดูตรงบรรทัดนี้ครับผมขีดเส้นใต้สีแดงนะครับนะ สองเส้นหนาๆตรงนี้เนี่ยนะ เขาเขียนว่าไม้ที่ปลูกขึ้นในที่ดิน นะสมมุติเขาบอกว่าเป็นสปก.ใช่ไหมเราก็ต้องพูดถึงสปก.อันนี้หมายถึงไม้ที่เราปลูกขึ้นนะครับในที่ดินที่เป็นสปก.สมมุติว่าผมได้รับแจกนะ สปก.มาจากหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะสปก. 4-01 นะครับ ในที่ผมเนี่ยนะ มันมีไม้เก่า ที่มันติดมาอยู่ด้วยนะ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือผมได้รับมาแล้วผมมาปลูกครับ ผมจะปลูกสักปลูกพยุงปลูกยางนากระพี้เขาควายไม้เกล็ดแดงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับ ตามกฎหมายเขาบอกว่า นะไม้ที่คุณปลูกขึ้นเนี่ยนะไม่ถือเป็นไม้หวงห้าม นะครับนะ มันถูกปลดล็อกโดย กฎหมายฉบับนี้ ทีนี้เพื่อนๆก็จะมีคำถามต่อนะครับว่า อ้าว แสดงว่าไม้ที่เรา ปลูกขึ้นมาในที่ดินสปก.เนี่ยนะเมื่อไม่เป็นไม้หวงห้ามเนี่ย เราก็สามารถที่จะตัดแปรรูป ขายได้สินะครับทีนี้ นะ เรากลับมาดูสไลด์นี้อีกรอบหนึ่งนะ สปก.เนี่ยไม่ใช่เอกสาร นะ ที่ พวกเราเนี่ยมีกรรมสิทธิ์นะ กรรมสิทธิ์ยังเป็นของรัฐรัฐเป็นเจ้าของนะครับ รับมอบมาจากป่าไม้นะกรมป่าไม้ นะครับเวลาเรารับมอบมาเนี่ยนะมันมีผืนป่าอยู่ด้วย นะครับนะ นั่นแสดงว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันยังคงสภาพความเป็นป่าอยู่ เรามาดูคำนิยามของคำว่าป่า นะครับ นะ ตามพระราชบัญญัติป่าไม้ครับ เขาบอกว่าป่าเนี่ยหมายความว่าที่ดินที่ยัง ไม่ได้มีบุคคลใดได้มาตามกฎหมายที่ดิน นะครับ เพราะฉะนั้นสปก.เนี่ยนะครับนะยังเป็นของหน่วยงานภาครัฐอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นไม้นะครับที่มันเกิดขึ้นในที่ดิน นะสปก.นะครับ หมายความว่าเรายังไม่มี กรรมสิทธิ์เหล่านั้น นะครับ ดังนั้นสถานะของสปก.ยังเป็นป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้อยู่ เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าไปตัดเนี่ยนะ มันก็สุ่มเสี่ยงที่จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายของป่าไม้ นะครับอันนี้ต้องระวัง เรามาดูเพิ่มเติมในมาตราที่9นะครับ มาตรานี้บอกว่าไอ้พวกไม้ ไอ้ที่เขาประกาศในพระราชกฤษฎีกาว่าเป็นไม้หวงห้ามประเภทกเนี่ยนะครับ นะ ที่บอกว่ามีไม้สักยางนาชิงชังแล้วก็อื่นๆตามนี้นะครับ เขาบอกที่ขึ้นในป่า นะให้เป็นไม้หวงห้ามประเภทก นะเมื่อกี้เนี่ยผมบอกไปแล้วนะครับว่าสปก.เนี่ยนะครับนะมันไม่ใช่ การได้มานะครับตามประมวลกฎหมายที่ดินนะครับเพราะฉะนั้นสถานะของสปก. 4-01 นะครับนะ ก็เป็นที่ดินที่อยู่ในเขตปฏิรูปนะครับ ที่ยังคงนะครับนะ ถูกบังคับตามกฎหมายอื่นนะครับเท่าที่ไม่ขัดต่อวัตถุประสงค์ของการปฏิรูปที่ดิน นะครับ นะ เพราะฉะนั้น นะสปก.ก็ยัง มีความสุ่มเสี่ยงนะครับพี่น้องอันนี้ก็ต้องระวังในช่วงนี้ นะครับ นะเพราะถ้าอ่านตามนี้เนี่ย มันยังถือว่าเป็นพื้นที่ป่าอยู่ ถ้าเราไปทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยนะ ก็มีความผิดตามกฎหมายป่าไม้นะครับ ทีนี้มาดูเพิ่มเติมครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การดำเนินการนะครับ แล้วก็ผลตามกฎหมายนะผมแบ่งเป็น2กรณีนะครับ กรณีที่1นะฮะกรณีนี้เป็น ไม้ป่านะครับนะที่มันติดมากับสปก.นะครับ ตอนที่สปก.ส่งมอบมา ไม่ใช่ส่งมอบรับมอบมาจากกรมป่าไม้นะครับ นะ ไม้ที่มีอยู่ก่อนแล้วพวกนี้ไปแตะต้องไม่ได้นะครับ พวกนี้สถานะยังเป็นป่าตามกฎหมายป่าไม้ นะเป็นไม้หวงห้าม นะถ้าเกิดเราไปตัดไปทำลายพวกนี้นะครับสปก.ซึ่งเป็นคนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยสามารถแจ้งความดำเนินคดีเราได้เลยนะครับนะติดคุกสถานเดียว นะและที่สำคัญนะครับ ไอ้ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยณปัจจุบันนะครับ เราไม่สามารถเอาไปขึ้นทะเบียนสวนป่ากับกรมป่าไม้ได้นะครับกรมป่าไม้ไม่รับขึ้นทะเบียนสวนป่า นะครับอันนี้ผมเช็คกับทางเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้มานะครับบอกว่ามันยังเป็นป่าอยู่ นะครับ นะ ถ้าจะไปทำไม้ต้องขออนุญาตก่อน นะครับซึ่งอันนี้ถ้าเป็นชาวบ้านก็คงยาก นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก นักพวกนายทุนอะไรส่วนใหญ่พวกนี้นะครับที่เข้าไปขออนุญาตมีขั้นตอนโปรเซสอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับ นะ กับอีกกรณีหนึ่งนะฮะ ไอ้กรณีนี้เนี่ยหมายถึงว่า เมื่อเราเข้าไปใช้ประโยชน์นะก็คือเขาแจกให้เราแล้วเนี่ยพื้นที่สปก.เราไปปลูกนะ ไปปลูกขึ้นมานะ ตามพรบ ป่าไม้นะครับ ฉบับที่ 8 2562 นะครับในมาตรา 7 ก็กำหนดว่าไอ้พวกเนี้ย นะที่เราปลูกขึ้นมาทีหลังเนี่ยไม่ใช่ไม้หวงห้ามไม่เป็นไม้หวงห้าม นะครับ นะ เราปลูกได้ และก็ไม่ใช่ไม้หวงห้ามนะครับ แต่นะ มันเหมือนอึแต่ว่าอึไม่สุดนะครับ เวลาจะตัด เอาไปใช้ประโยชน์ ไปขายพวกนี้ มันก็ยังไม่ชัดเจนนะ ว่าต้องขออนุญาตก่อนไหม หรือต้องทำยังไงนะครับ เราได้กรรมสิทธิ์เลยไหมนะณปัจจุบันเนี่ยนะครับนะมันยังไม่ชัดเจน มันก็สุ่มเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางกรมป่าไม้นะครับนะโดยกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาก็แนะนำให้นะครับว่า นะในกรณีที่เราปลูกนะครับ นะไม้ป่าเนี่ย ในพื้นที่สปก.เมื่อปลูกจนมันโตนะครับจนสามารถใช้งานได้แล้วเนี่ย นะให้เราเนี่ยไปขึ้นทะเบียนสวนป่า กับกรมป่าไม้นะครับ ซึ่งเขาก็มีขั้นตอนอยู่ประมาณ 3-4 ขั้นตอน นะครับ เช่นไป กรอกเอกสารนะครับนะขอขึ้นทะเบียนนะหลังจากนั้นก็ ยื่นให้กับนายทะเบียนพิจารณานะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบนะครับ แล้วก็พิจารณาการ รับรองการขึ้นทะเบียนสวนป่า นะครับ ครับพอเราขึ้นทะเบียนสวนป่ากับกรมป่าไม้เสร็จนะครับ เวลาเราจะตัดเนี่ย นะ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่า ให้ไปกรอกเอกสารนะครับ การแจ้งการตัด นะครับ นะก็จะมี process อยู่ประมาณสัก 2-3 ขั้นตอนนะครับนะเช่นถ้าเกิดว่า ขายให้กับคนที่มาซื้อนะครับ อาจจะมีพวก มีค้อนมีอะไรพวกนี้นะครับนะประมาณ 2-3 ขั้นตอนนะก่อนที่จะอนุญาตให้ทำไม้ได้ นะครับนะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งเพิ่มเติมว่าก็อยู่ระหว่างการพิจารณานะครับว่า ไม้ที่ปลูกนะครับนะในพื้นที่สปก.ที่เราบอกว่าไม่ใช่ไม้หวงห้ามตามมาตรา 7เนี่ยนะครับ นะเป็นไปได้หรือไม่ว่าจะให้กรรมสิทธิ์นะครับกับคนที่เป็น ผู้ไปใช้ประโยชน์ในที่ดินที่เราเรียกว่าสปก.นะครับ นะกรรมสิทธิ์ในต้นไม้นะครับ ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ในที่ดินนะกรรมสิทธิ์ในต้นไม้ นะครับ ก็คือสามารถที่จะไปตัดอะไรพวกนี้นะครับ แปรรูป นะ ขายอะไรพวกนี้ได้นะครับ ไม่ต้องขออนุญาต อันนั้นเป็นเรื่องอนาคตนะครับ นะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็คืออย่างที่ผม เล่าให้เพื่อนๆฟังตั้งแต่แรกนะครับ นะอันนี้ก็ยังต้องระวังอยู่นะฮะใครที่จะไปทำไม้ในพื้นที่สปก.นี้ต้องระมัดระวังนะครับ นะครับถ้าไม่มั่นใจก็ถามกำนันผู้ใหญ่บ้านนะหรือโทรถามกับเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เลยก็ได้นะครับ ปลอดภัยที่สุด นะครับส่วนในอนาคตจะให้กรรมสิทธิ์ในส่วนของตัวต้นไม้นะครับ ที่มันเป็นส่วนควบของสปก.อันนี้เราก็ต้องรอดูต่อไปนะครับในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับนะผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาปลูกก็น่าจะให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเขาแหละนะครับ นะจริงๆก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับ รัฐก็ได้ประโยชน์ ชาวบ้านก็ได้ประโยชน์นะครับนะไม่ต้องไปลุกป่าอะไรพวกนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องของ การปลูกป่าในเชิงเศรษฐกิจนะครับนะก็กระตุ้นเศรษฐกิจด้วย นะครับ นะ โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับนะครับที่ นะฟังมาจนจบเนาะนะครับ ก็คิดว่าคงได้ประโยชน์นะฮะ นะครับวิดีโอนี้นะครับวิดีโอคลิปนี้นะอาจจะยาวหน่อยนะครับ นะแต่ยังไงก็คิดว่าทุกท่านคงได้ประโยชน์ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ